ในช่วงที่สถานการณ์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและตลาดหุ้นผันผวน จากแรงกดดันเงินเฟ้อเร่งตัว และแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น แต่หากยังต้องให้เงินทำงานผ่านตลาดหุ้น การเลือกลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลสม่ำเสมอ มีค่าเบต้าต่ำ ราคาหุ้นผันผวนน้อย ก็น่าจะพอช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนได้ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า สาม หุ้น Big Cap ที่จ่ายปันผลเด่นดีต่อเนื่อง ห้า ปีติดต่อกัน จะน่าเข้าไปลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อเร่งตัว แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นได้หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น เราจะใช้เงื่อนไข สี่ ข้อในการสแกนหาหุ้น คือ หนึ่ง ปันผลมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พี อี มากกว่า ศูนย์ แสดงว่ามีกำไร สาม ค่าเบต้าน้อยกว่า หนึ่ง แสดงว่าราคาหุ้นผันผวนน้อยกว่าเซ็ต และ สี่ ดี อี Ratio น้อยกว่า สอง เท่า สะท้อนว่ามีภาระหนี้ไม่สูงมาก ลดแรงกดดันจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นได้ เมื่อทำการสแกนใน เซ็ต ห้าสิบ จะได้หุ้นมาทั้งหมด แปด บริษัทที่เข้าข่ายครบเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อ จากนั้นนำข้อมูล Dividend Yield ห้า ปีล่าสุดมาพลอตกราฟ จะเห็นว่า Land and House บี ที เอส และ ที ยู เป็น สาม บริษัทที่มีภาพรวมการจ่ายปันผลดีที่สุด จึงจะนำหุ้น สาม บริษัทนี้ไปสืบข้อมูลเชิงลึกต่อ แกะรอย performance ของราคาหุ้นตั้งแต่ปี สองพัน หรือว่าปี สี่สาม พบว่าในรอบกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที ยู กับ Land and House ให้ performance โดดเด่นกว่าเซ็ตอย่างชัดเจน ด้านผลการดำเนินงานเริ่มที่ บี ที เอส จะเห็นว่ากำไรค่อนข้างผันผวน ปีไหนมีกำไรพิเศษกำไรสุทธิก็จะพุ่งขึ้นมา เช่นงบปี หกสาม ที่มีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์เข้ากองทุน บี ที เอส Gift กว่า สองพัน ล้านบาท และส่วนแบ่งกำไรของ ยู City จากการขายหมอชิดแลนด์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท กำไรสุทธิจึงทะลุ แปดพัน ล้านบาท แต่หากตัดรายการเหล่านี้ออกไป กำไรปกติจะเหลือราว สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท Land and House แม้ สอง ปีที่ผ่านมาจะโดนผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่โดยภาพรวมยังพอประคองตัวได้ ล่าสุดเริ่มเห็นภาพการฟื้นตัว ไตรมาสแรกปีนี้กำไรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน หลังรายได้ค่าเช่าและกำไรส่วนแบ่งจากบริษัทร่วมเพิ่มขึ้น ส่วน ที ยู แม้รายได้จะเพิ่มขึ้นส่วนวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่โดนกดดันจาก Red Lobster ที่ยังมีผลขาดทุน และต้นทุนค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น ทำให้กำไรปีก่อนและไตรมาสแรกปีนี้ยังอ่อนตัว สามหุ้น Big Cap ที่จ่ายปันผลเด่น ราคาหุ้นผันผวนต่ำ ล้วนมาจากผลการสแกนที่ใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต แต่แนวโน้มในอนาคตต่างหากคือของจริง โดยเฉพาะบรรทัดสุดท้าย หรือว่ากำไรสุทธิ ซึ่งเป็นที่มาของเงินปันผล ว่าจะยังดีต่อเนื่องจนน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ พบว่ามีเพียง Land and House ที่แนวโน้มกำไรปีนี้และอีก สอง ปีข้างหน้ายังจะดีต่อเนื่อง ส่วน บี ที เอส กับ ที ยู แนวโน้มกำไรปีนี้อ่อนตัวลง แต่คาดว่าจะค่อยๆฟื้นตัวในอีก สอง ปีข้างหน้า ด้วยแนวโน้มกำไรที่ยังดีทำให้แนวโน้มการจ่ายปันผลทั้งปีนี้และปีหน้าของ Land and House ยังจะดีต่อเนื่อง โดยมีโอกาสได้ Dividend Yield มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า พี อี พบว่า Land and House กับ บี ที เอส เทรดที่ค่า พี อี ล่าสุดใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี ส่วน ที ยู ราคาที่ปรับฐานลงมาทำให้ล่าสุดเทรดที่ค่า พี อี เพียง เก้า เท่า ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus แม้ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อหุ้นทั้ง สาม บริษัท แต่เริ่มเห็นการทยอยปรับลดประมาณการกำไรลง เนื่องจากแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาคที่ซบเซา ทั้งอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น ท่ามกลางวิกฤตเงินเฟ้อและแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น การเลือกลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ แม้พอจะช่วยลดความเสี่ยงได้บ้าง แต่ก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานด้วย ว่าแนวโน้มการทำธุรกิจยังดี ส่งผลไปยังกำไรซึ่งเป็นที่มาของเงินปันผล และจะไม่ติดกับดักหุ้นปันผลจนขาดทุนจากส่วนต่างราคา